ว่าทิ้งกล่องไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลจริงๆตั้งใจที่จะเอ่อเอากล่องมาทิ้งนะจ๊ะเพราะว่าที่บ้านมันเยอะมากแล้วมันก็ใส่ถังขยะไม่พอเนาะที่นี่เขาก็จะมีให้เราทิ้งสามารถทิ้งกล่องพวกนี้ได้ก็คือทิ้งฟรีเนาะถ้าอย่างอื่นก็อาจจะต้องเสียตังค์พี่เปิ้ลก็กะว่าจะพาไปดูว่าที่ต่างประเทศเขาทิ้งกล่องยังไงเอาไว้พรุ่งนี้พี่เปิ้ลจะเอารถคันนี้มาด้วยแล้วก็หลังเลิกงานพี่เปิ้ลเข้างานหกโมงครึ่งแล้วก็เลิกงานสองโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะแวะเอากล่องมาทิ้งเนาะก็พี่เปิ้ลจริงๆวันนี้ plan ว่าพี่เปิ้ลอ่ะเอ่อมีอ่า appointment นะจ๊ะก็คือนวดตอนหกโมงเย็นนะจ๊ะลูกค้าที่พี่เปิ้ลอ่ารับนวดอยู่เนาะก็พี่เปิ้ลก็จะนวดบ้างบางครั้งก็คืออาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็คือช่วยพี่เขาถ้ามีลูกค้าเกินมาแล้วพี่เขาไม่สามารถที่จะนวดได้เพราะว่าพี่เขาก็เปิดยิม training เกี่ยวกับพวกมวยจ้ะแล้วพี่เขาก็มีนวดอยู่ในนั้นด้วยวันนี้ก็คือลูกค้าเขา request ขอ book พี่เปิ้ลนะคะนวด deep tissue ก็คือแบบนวดหนักแล้วก็ firm เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะพาไปดูงานรับจ็อบพิเศษของที่พี่เปิ้ลรับนวดเนาะจากก็เดี๋ยวเออเดี๋ยววันนี้ไปซื้อชาเย็นกินดีกว่า ถึงแล้วจ้ะร้านไทยเนาะเป็นร้านอาอาหารไทยจากที่พี่เปิ้ลชอบมากินชาเย็นที่นี่นะจ๊ะแล้วก็อาหารเขาก็อร่อยมากด้วยเช่นกันนะจ๊ะอาหารไทยที่นี่จะเปิดห้าโมงเย็นนะจ๊ะตอนนี้อีกประมาณสี่นาทีเนาะอีกสี่นาทีจ้ะได้รับแล้วจ้าชาเย็นเนาะอันนี้เป็นเมืองที่พี่เปิ้ลอยู่นะเอ่อเมืองมันจะแบบมีคริสต์มาสตอนนี้ใกล้ใกล้คริสต์มาสอันนี้คือส่วนแบบส่วนในเมืองจริงๆแล้วนะ <laughs> เมืองเล็กมาก เล็กมากพี่เปิ้ลได้ชาเย็นแล้วชาเย็นที่นี่พี่เปิ้ลชอบมากเพราะว่ารสชาติเหมือนที่ไทยบ้านเราเนาะก็เอ่อพี่เปิ้ลยังมีเวลาเพราะว่าพี่เปิ้ล book ลูกค้าตอนหกโมงเย็นเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะพาไปดูร้านเอเชียนะจ๊ะร้านขายของไทยแล้วก็ไปดูเอ่อร้านผักที่จริงๆเป็นของคนคนจีนแล้วก็คนฟิลิปปินส์แต่ว่าเขาขายของไทยด้วยก็เดี๋ยวพี่เปิ้ลพาไปดูเนาะจ้ะจ้าถึงแล้วร้านเอเชียก็จะเป็นร้านเอเชียตรงนั้นเนาะแล้วก็ร้านผักอยู่ตรงนั้นเป็นร้านของคนจีนจ้ะก็เดี๋ยวเข้าไปดูร้านเล็กๆฮัลโหลนี่จ้ะร้านร้านเล็กๆเนาะก็จะมีหมดเลยฮัลโหล
Find a free house. Let's find a free house and then get it.
นี่จ้าสิ่งที่พี่เปิ้ลจะมาซื้อเนาะก็คือซุปหมู แต่ทำไมมองไปไม่มีเลยมีแต่ซุปไก่ ตัวช่วยในการทำน้ำซุปของพี่เปิ้ลเองจ้ะเพราะว่าพี่เปิ้ลไม่ค่อยเก่งเรื่องทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิ้ลหาก่อนเนาะพี่เปิ้ลคงต้องเอาซุปไก่นี่แหละมาร้านผักนะคะ จะมาซื้อผักแพรวให้ถ่ายไว้ไปทำอะไรเอ่ยโอ้เหลืองมากเลยแต่ก็ต้องซื้อนะเพราะมันจะได้หอมแตงแตงแตงแล้วก็ผักบ้านเราเรียกผักอะไรนะกะหล่ำเนาะไม่ใช่ <laughs> ผักกาดขาวดูดิครึ่งโลสี่ดอลโอ้โหแพงมากก็มีหมดนะมะเขือก็มีพริกก็มีแล้วก็ถั่วฝักยาวก็มีที่ขาดไปได้เลยคือมะละกอจ้ะมีมะละกอด้วยย่อไปเอาแค่นี้จ้ะจ่ายตังกันนี่จ้ะคือที่ที่พี่เปิ้ลจะนวดเนาะมันจะติดกับยิมด้วยจ้ะแล้วก็เอ่อจะเป็นศูนย์รวมออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็เจอหนุ่มๆหุ่นดีๆหน้าตาดีๆได้หุ่นดีนะแต่หน้าตาไม่แน่ใจได้ที่นี่เยอะแยะมากมายจ้ะ <laughs> มีใครอยู่ไหมนะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะ บ้านพี่เปิ้ลอาจจะอยู่นอกเมืองอ่ะประมาณอ่าสิบนาทีได้จ้ะนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มสิบหกนาทีเนาะพี่เปิ้ลก็กลับบ้านอ่ะกลับไปทำกับข้าวต่อจ้ะกลับมาแล้วค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วก็กลับมาทำกับข้าวต่อจ้ะอยู่ต่างประเทศมันต้องทำอาหารเนาะไม่ทำก็ไม่ทำก็ได้ก็ไปซื้อกินก็ได้แต่ว่าราคามันก็จะแพงแล้วก็อาจจะ มันก็แพงแหละ มันก็ <laughs> เนาะทำกินเองมันก็สนุกกว่า ใครจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย แนะนำว่าจะต้องทำกับข้าวให้เป็นนะจ๊ะ ต้องฝึก ก็คือ YouTube Google เนี่ยคือดูเลยพี่เปิ้ลอ่ะดูทุกวัน search หาทุกวัน วันนี้พี่เปิ้ลทำกับข้าว สอง เมนูค่ะ ก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็ทำให้ลูกชายคือเขาอยากกินแจ่วฮ้อน ก็จะเป็นแจ่วฮ้อนสไตล์พี่เปิ้ลแหละที่ไปซื้อผักแพรวก็นั่นแหละจ้ะเฉลยทำแจ่วฮ้อนเนาะแต่มันต้องมีผักแพรวมันถึงจะได้หอมๆ ก็พี่เปิ้ลก็จะมาพูดถึงงานนวดเนาะก็อย่างที่พี่เปิ้ลอะไป รับจ็อบนวดก็คือพี่เปิ้ลก็จะไปช่วยพี่เขาบ้างอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งอะไรแบบนี้จ้ะก็พี่เปิ้ลก็ไปฝึกมือด้วยแล้วก็ชอบด้วยก็ คนไหนคนไทยที่กำลังย้ายเข้ามาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยแล้วเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำงานอะไรเนี่ยพี่เปิ้ลก็แนะนำว่าให้ไป ลองเรียนนวดเพื่อที่จะได้ มีใบแล้วก็จะได้รู้วิธีการนวดรู้เส้นรู้ body อย่างเงี้ยเนาะก็จะมีนวดไทยนวด oil แล้วก็นวด นวดเท้าจ้ะสามอย่างนี้เนาะก็ไปเรียนไว้เนาะเผื่อเราย้ายเข้ามาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะไปทำงานอะไรเนาะเพราะว่างานนวดไทยเนี่ยก็ร้านไทยเนี่ยเยอะมากแล้วก็เหมือนกับเหมือนกันกับร้านอาหารเลยจ้ะแล้วก็ walk in เดินเข้าไปเลยรายได้เนี่ยก็คือเขาจะจ่ายครึ่งครึ่งนึงนะก็คือคนละ ห้าคนละคนละครึ่งอ่ะก็คือห้าสิบห้าสิบก็คือนวดอ่าอย่างสมมติว่านวดไทย oil เจ็ดสิบห้าก็จะได้อาจจะได้สามสิบหรืออาจจะได้สามสิบห้าแล้วแต่บางร้านจะให้เนาะนวด oil อาจจะแปดสิบจ้ะก็เอ่อครึ่งนึงแต่อย่างของพี่เปิ้ลน่ะพี่เปิ้ลนานๆพี่เปิ้ลไปช่วยพี่เขาทีนึงพี่เขาก็ให้พี่เปิ้ลเลยห้าสิบ ห้าสิบต่อห้าสิบดอลลาร์ต่อชั่วโมงเนาะพี่เปิ้ลก็ก็ happy ตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งบ้านพี่เปิ้ลไกลด้วยกว่าจะไปถึงที่ร้านแล้วก็เราไม่ได้ไปประจำที่ร้านบ่อยๆจ้ะก็ ฝรั่งนวดหนักไหมนวดหนักนวดหนักนวดหนักมากอย่างพี่เปิ้ลเคยทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะคนญี่ปุ่นเขาก็นวดหนักเหมือนกันเขาก็ชอบนวดเหมือนกันแต่ว่าเขาจะชอบนวดไทยเขาจะไม่ค่อยนวด oil เอ่อก็มีบ้างแต่ก็น้อยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่เปิ้ลคิดว่านวด oil เนี่ยมันจะต้องแก้ผ้าหมดเลยใช่ไหมมันก็เหลือแต่เอ่อกางเกงในอย่างเงี้ยคนญี่ปุ่นเขาก็อาจจะแบบว่าเป็นคนขี้อายเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เขาก็จะนิยมนวดเอ่อนวดไทยที่ญี่ปุ่นน่ะตอนที่พี่เปิ้ลนวดน่ะก็คือค่าแรงก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเหมือนกันก็คือเหมือนกันทุกที่แต่เอ่ออย่างที่ที่ออสเตรเลียเนี่ยที่พี่เปิ้ลเอ่อพอทราบเนี่ยบางร้านเนี่ยเขาจะประกันมือให้ก็คือว่าถ้าวันไหนเรามีไม่มีลูกค้าหรือได้ลูกค้าน้อยเนี่ยเขาก็จะจ่ายค่าค่าเสียเวลาให้อาจจะอาจจะประมาณ เจ็ดสิบดอลถึงหนึ่งร้อยดอลต่อวันพี่เปิ้ลคิดว่าอย่างนี้นะแต่ว่าตอนที่พี่เปิ้ลทำงานนวดน่ะก็คือไม่มีไม่ได้มีประกันมือเพราะว่าร้านเขาอะยุ่งอยู่แล้วทุกๆวันจ้ะเอ่อ งานนวด สบายไหมเอ่อพี่เปิ้ลว่ามันก็พี่เปิ้ลอะชอบนะมันก็มันก็หนักอะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าค่าแรงแต่ละวันอะมันก็ไม่ได้แบบเสมอมันไม่ได้แบบ เสถียรไม่ได้เหมือนกันน่ะเพราะว่าบางวันก็แบบที่พี่เปิ้ลบอกบางวันก็ได้นวดบางวันก็ไม่ได้นวดมันก็แล้วแต่มันอาจจะได้แค่สามชั่วโมงมากสุดเนี่ยก็คือห้าชั่วโมง ขึ้นไปนะคือมากสุดนี่คือนวดจนแบบนิ้วโป้งเจ็บเลยจ้ะก็เอ่อน่าจะงานนวดเนาะก็ ฝากไว้สำหรับคนไหนที่สนใจงานนวดเนาะก็ลองลองเอ่อดูเนาะลองลองไปเรียนแบบที่พี่เปิ้ลว่าดูเนาะอาจจะชอบงานนวดก็ได้เพราะว่าอย่างเปิ้ลอะตอนแรกก็ไม่ได้ชอบงานนวดเลยแต่พอมาลงงานนวดแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบชอบงานนวดมากจ้ะก็ นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวทำกับข้าวต่อลูกชาย